พี่สอบถามได้นะ อันไหนที่ไม่เข้าใจ อันนี้อยู่พิษณุโลกนะครับผมมาศึกษาระบบถ้าอย่างตัวนี้เขาเรียกว่า
ครับ ครับ
MPPT เป็นตัวที่ ควบคุมการชาร์จลงแบตเตอรี่ โดยที่เอาไฟจากแผง Solacell มาเข้าที่นี่นะครับ ก็คือนี่อันนี้สายที่ไปที่เบรกเกอร์นะครับ อุ้ย
ครับ
ไปเบรกเกอร์ตัวนี้ แล้วก็แผงนะครับ แผงที่ลงมา
แผง
ลงมาตัวนี้ก็จะเป็นตัว safety ในการที่ถ้าเครื่องมันมีปัญหาในการช็อตมันก็จะตัดเลย
อื
ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่
ม
surge กันฟ้าหนึ่งตัว ก็สาย วิ่งลงมาที่ MPPT นะครับ
ครับ
ตัวนี้ MPPT เข้า แล้วจาก MPPT เราก็ ต่อตัวนี้มันจะมีตัวต่อว่าขั้วแบตตัวนี้ครับ
ครับ
ลงมาปุ๊บมาเข้าที่เบรกเกอร์ DC เบรกเกอร์ DC ก็คือใช้ 63 แอมป์ พอลงมาปุ๊บเรามาเข้าแบตที่บวกลบ
เข้าเบรกเกอร์ก่อนแล้วก็พอมาเข้าที่แบตเตอรี่
ใช่ครับผม
โอเค
พอจากแบตเตอรี่ปุ๊บต่อจากอินเวอร์เตอร์ก็คือตัวนี้
เอาไปใช้อันนี้เอาไฟไปใช้ต่อ
ใช่ครับตัวนี้แปลงจากแบตเตอรี่เป็นไฟบ้าน
ครับ
ตอนนี้ก็คือเปิดแอร์12,000 BTU อยู่ตัวนี้กับตู้เย็นสอง้ตู้
โอ ครับ
โหลดอยู่ที่ 17%
กำลังมีคนใช้อยู่ 17% นะครับโอเค
ใช่ใช่ครับผม และส่วนที่เราติดตัวนี้ไว้ดูก็คือค่าที่เราใช้ไป ก็คือตัวนี้พี่
อ๋อนี่คือค่ารวมของทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับผมตัวนี้ก็ใช้ไป1,120วัตต์
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ
ครับ
1,120 วัตต์
1,120 วัตต์อ๋อ
แล้วตอนนี้มันคือมันช่วงตอนเย็นแล้ว
อืม
เพราะว่า4 โมงเย็นกว่าไปแล้วก็ไฟที่ลงมาก็ผลิตได้น้อยกว่าใช้ แต่ว่าแบตเตอรี่เรายังมีเหลือไว้เก็บอยู่
แบตยังอยู่โอ้ยังกระจุ
แบตอยู่ที่ 92%ก็คือ 48 โวลต์ 400 แอมป์
ถือว่าสบายสบายคืนนี้
ใช่ครับผมคืนนี้ก็เปิดแอร์ได้ยันเช้าอยู่แล้ว
เหลือเฟือ อืม
แล้วซึ่งมันขนานชาร์จตัวนี้มา 3 ตัวเลยขนานชาร์จลงแบตชุดเนี้ย
อ๋อ
ชุดทั้งหมด 400 แอมป์เนี่ย
ครับ
เนี่ยตอนนี้ก็ได้ไฟอยู่190 197 วัตต์ เพราะว่ามันช่วงเย็นแล้ว
อ๋อนี่คือกำลังไฟที่มาจากแผงพวกนี้ครับตัวแล้วตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ
ใช่ใช่ครับผม ตัวนี้เป็น MPPT เหมือนกันแต่ว่าชาร์จลงระบบ 12 โวลต์ใช้แบตเตอรี่เจลในแสงสว่างที่ใช้อยู่อย่างเงี้ยนี่
อ๋อ เหมือนกับแยก
ใช่แยกระบบกัน
เฟสไฟระหว่าง
ใช่ครับผม
ผ่านหลอดกับผ่านไฟทั้งหลัง
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยครับ อ๋อ
แล้วก็ไอ้ส่วนตัวนี้คือผมมี MPPT เยอะเพราะว่าเล่นระบบ 12 โวลต์มาก่อนตัวนี้ก็ใช้ระบบ 12 โวลต์เหมือนกัน
อ๋อก็ยังไม่รื้อทิ้งก็เอาใช้ตัวเก่าที่มีอยู่ได้ประโยชน์ด้วย
ใช่ใช่เพราะถ้าขายเราขาดทุนนะ <laughs> เราก็เลยต้องเอามาใช้
<laughs>
คือเบเกอร์มันก็ดูมีเยอะ
ใช่ครับ อ๋อ
จะสับสนนิดนึงเพราะว่าเล่นแล้วแบบ 12 โวลต์ก็นี้เป็นไฟลงรถ
อ๋อคือ12โวลต์นั้นเราย้ายมาเป็นพวกประเภทไฟลงรถประเภทหลอดไฟซะเยอะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ส่วนปลั๊กไฟให้ตัวใหญ่คนทำงานใช้งานแทน
ใช่ใช่
โอเค
ส่วนไอ้ตัวเนี้ยคือผมไม่ได้ใช้แล้ว ตัวนี้ก็ชาร์จอย่างเดียวอาศัย MPPT เพราะว่ามันเป็นไฮบริด
อ๋อตัวนี้เป็นตัวอะไรมาก่อนครับ
ตัวนี้ เป็นรุ่นที่ผมใช้ระบบ 24 โวลต์ตั้งแต่อันแรกที่ใช้เปิดแอร์ 12,000 คือตอนนี้เราเล่น
อ๋อ
5,000 วัตต์ไปละเพราะว่ามันเหลือไปละเราก็เลยตัวนี้เราก็เลยปิดไม่ได้ใช้งานไปละ
อ๋อ นี่แต่ตัวนี้ทำหน้าที่แปลงไฟเหมือนเดิม
ชาร์จใช่เป็น MPPT เหมือน
เป็นเหมือนเดิมแต่ตัวนี้คือ
เหมือนเจ้าตัวนี้เลย
ตัวนี้จะมีในตัวคือสามารถมีอินเวอร์เตอร์ได้โอ้เยี่ยมเลย
ใช่ใช่ใช่ครับผม เลยไม่ได้ใช้ไงก็เลยแปลงเป็นแสงสว่างหน้าบ้านแทนอันนี้
อ๋อ ใช้แค่สายสว่านโอ้เยี่ยมเลยครับ
ใช่อันนี้จะใช้แบต280
ใช้
แอมป์
ครับถือว่าใช้คุ้มจริงๆครับ
24 โวลต์
อุปกรณ์ทุกตัว
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูแผงกัน
ครับครับ
ไป
พอสก่อน
อันนี้ต้องบอกเลยว่าทำคลิปแบบบ้านๆนะครับผม
ครับ